นี่นะครับกำลังจะไปดูกรรมวิธีการผลิตบุกนะครับ
เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันไอ้ฉันยังไงก็ได้จะบอกอะไรให้เธอได้รู้สักอย่างมีข้อควรระวังถ้าจะรักกันก็ฉันเตือนด้วยความหวังดี เป็นแฟนฉันแล้วต้องทนจะบ่นก็ยังไม่ได้รู้ไหมว่าฉันมันเอาแต่ใจมากเลยลองถามคนที่เคยเป็นแฟนฉันสิหรือเธอจะลองดีก็เอา ข้อห้ามฉันมีเต็มไปหมดรู้ไหมว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุด ห้ามโน่นห้ามนี่ไม่มีหยุดข้อห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอามา เป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้งข้อที่สองก็คือห้ามทิ้งโกรธมากเลยถ้า
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สวนเลี้ยงแพะบนดอย Angkhang นะครับ มาดูครับว่าแพะตัวเป็นๆใกล้ๆเนี่ยเป็นยังไงครับ นะครับ มาดูแพะกันแบบใกล้ๆนะครับ
ก็ยังห้ามทิ้งไม่ได้แกล้งเนี่ยพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหรอก
ไม่รู้ว่าถ้าอยู่นานกว่านี้นะครับ มันจะวิ่งมาขวิดผมหรือเปล่านะครับงั้นผมลงไปข้างล่างดีกว่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแอบดูแพะเล่นกันนะครับ มาดูว่าแพะนี่มันเล่นกันยังไงครับเห็นไหมครับ แพะนะครับจะเล่นกันโดยการเอาเขามาชนมาขวิดกันนะครับ ซึ่งก็เป็นสัญชาตญาณของสัตว์นะครับ การเล่นกันของเขาเนี่ยคือฝึกนะครับ ฝึกเวลามีอันตรายต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะง่ายขึ้นเวลารักษาความปลอดภัยให้ตัวเอง นี่มีโชว์สองนะครับ ชนกันเข้าไปนะครับ ไม่ใช่หัวล้านชนกันนะครับ เป็นเขาแพะชนกันนะครับ นี่นะครับกำลังจะให้นมแพะนะครับ นี่เป็นลูกแพะอายุประมาณ 3 วันครับ
เขาอยากให้ นี่ไม่มีหยุดข้อห้ามของฉันมันสุดๆ
ด้านบนที่เราเห็นตรงนู้นนะครับ เป็นที่ปลูกชาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปรับประทานอาหารเช้ากันบนนั้นครับ
แรกก็คือห้ามทิ้งข้อที่สองก็คือห้ามทิ้ง
ถึงแล้วครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรับประทานอาหารเช้ากันที่นี่ครับ ตอนนี้นะครับผมดูการคั่วใบชาอยู่ครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเด็ดมาจากต้นนะครับ เราต้องมาผ่านกรรมวิธีคั่วแบบนี้นะครับ เพื่อให้ได้ใบชาที่หอมกรุ่นครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในมือผมครับ ร้อนมาก แต่หอมกรุ่นจริงๆครับ จากที่เราดื่มน้ำชาไปแล้วนี่ครับ มีอีกเมนูหนึ่งน่าสนใจครับผม เป็นไข่ต้มชานะครับ นี่เห็นไหมครับ เอาไข่ต้มนะครับ ต้มไปในเนี่ยครับชาเลยใบชาเลยนะครับ ก็มาเป็นแบบนี้ครับ ดูท่าทางน่ากินนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงครับ ไข่ต้มชานะครับ เวลากินเนี่ยจะได้กลิ่นหอมของชาอยู่ในเนื้อไข่ต้มด้วยนะครับ เนี่ยต้องมาชิมเลยที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ และยังมีนี่ครับ มีกาแฟสดๆของดอยคำกาแฟดอยคำผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงนั่นเองครับ นี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะชิมเอสเปรสโซ่นะครับ มาดูกันว่าเอสเปรสโซ่ของที่นี่เป็นอย่างไรนะครับ มาแล้วครับ หอมมากๆครับหอมมากๆเอสเปรสโซ่ของแท้นะครับ ต้องเอสเปรสโซ่ร้อนเท่านั้นนะครับกำลังจะชิมแล้วนะครับกำลังจะชิมแล้วนะครับ ได้รสชาติแบบเอสเปรสโซ่แท้ๆเลยนะครับ เนี่ย นี่คือไม่ใช่แค่รสชาติเท่านั้นแต่บรรยากาศนะครับ ก็ สุดๆไปเลยฮะแค่น้ำชาแค่ไข่ต้มแค่กาแฟแซนด์วิชขนมเค้กยังน้อยไปครับ ยังมีสลัดด้วยฮะ เป็นผักสดๆจากโครงการหลวงเลยนะครับ ครับ นี่นะครับ น้ำสลัดครับหรือ dressing นั่นเองฮะ มากินสลัดกันดีกว่าครับ มากินสตรอเบอรี่กันไหมครับ มากินสดๆกันเลยครับ อุ้ยเจอนี่ครับ สีแดงสดน่ากินมาก อร่อยมากสตรอเบอรี่สดๆนี่อร่อยจริงๆนะครับ ต้องที่นี่เลยครับที่ Angkhang ฮะ
คนนี้อยากเห็นหน้าเมื่อลมหนาวพัดมา รู้สึกสั่นหัวใจ อยากมีเธอนอนกอดแนบกาย ท้องฟ้าก็สวยงาม พระอาทิตย์ตื่นสาย พระจันทร์หล่นหายไป หายไปถึงหลังบ้านดอกหญ้าก็เริ่มบาน อากาศช่างแสนดี อยากให้เธอ
ทุกท่านดูนะครับตอนนี้ครับปลาคาร์ฟนะครับกำลังว่ายมาเข้าแถวนะครับ เพื่อมาต้อนรับผู้คนที่มาเยี่ยมชมครับ นี่ครับ แถมยังมีการแสดงโชว์ด้วยนะครับ เห็นไหมครับโอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ ปลาที่นี่นะครับ เป็นปลาแสนรู้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ มาชิมสตรอเบอรี่อีกแล้วครับ ผมที่ไร่สตรอเบอรี่ที่บ้านโป่งน้อยนะครับ ที่แม่วางนะครับ ต้นสตรอเบอรี่นะครับ ตอนนี้ผมเจอลูกนี้ครับ ดูท่าทางน่ารับประทานมาก ใหญ่เบ้งมากนะ
ลองชิมดูนะครับ สีมันอาจจะไม่ดีแต่อันนี้ผมบอกไว้เลยว่า
อร่อยจริงๆครับ ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ มีแต่ปุ๋ยเท่านั้นเองนะครับ อร่อยมาก นี่ครับ
ตื่นสายพระจันทร์หล่นหายไป หายไปถึงหลังบ้านดอกยา
นี่นะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับคือต้นการบูนนะครับ นี่ครับเขาบอกว่าเรามาขยี้ขยี้ครับ ดมดูกลิ่นหอมมากนะครับคิดว่าน่าจะช่วยแก้เมาแก้วิงเวียนศีรษะได้ หอม ซุปฟักทองนะครับ
อยากยืนข้างกาย
กินยังซุปฟักทอง หวานมาก
ลักษณะมันก็จะเหมือนเห็ดหอมหอมอะอร่อยอะ
มันหวาน
ถ้าหลับตาชิมนะครับจะคิดว่ากินน้ำเชื่อมนะครับ แสดงว่าหวานอร่อยนะครับเป็นรสชาติแท้ๆของฟักทองเมืองหนาวนะครับที่หอมกรุ่นรสชาติหวานนุ่มลิ้นนะครับต้องลองมาชิมนะครับ
อันนี้ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน หวานกว่าเนอะ
อันนี้นะครับเป็น น้ำสตรอเบอรี่นะครับ
น้ำเปล่า
พันธุ์พระราชทาน80นะครับซึ่งที่เห็นกันตอนนี้นะครับก็คือเห็ด
ดอย Angkhang น่าจะประมาณสัก 2 วัน
พอร์ตเบลโลนะครับ
3 วัน 3 วัน 2 คืนจะเหมาะสม
เอามา ย่างๆทอดๆกับเนยนะครับมีงาด้วยนะครับอยากชิมใช่ไหมครับอยากชิมใช่ไหมครับ
ในการที่จะเที่ยวชมทั้งหมดลงไปอำเภอฮอด
ไม่องุ่นใช่ไหม
แล้วก็ต่อไปยังอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ สายนี้เป็นสายใต้ จุดสำคัญที่สุดสายนี้ก็คือดอยอินทนนท์นะครับ
มันเหมือนมีมะพร้าวมะพร้าวไหม
ที่เราอยู่นะทุกวัน
หรือมันคืออะไร
เป็น
นี้นะครับณตอนนี้นะครับ
เห็ดพอร์ตเบลโล
ยอดดอยอินทนนท์
สดๆนะครับ สดจริงๆนะครับเมนูต่อไปนะครับเป็นซุปเห็ดครับ
ที่ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงปลาเท้าปลาเวลาแล้วครับ ให้เวลาอีก2 นาที3 นาทีเราจะไปกันที่จุฮะก็เป็นที่สุดท้ายนะฮะที่
ก็อร่อยอยู่
อ้าว
ไปเลยไม่ดู
ไปก่อนเลยค่ะ
จะ
คำนี้ก็อร่อยครับ
กันนะครับพวกแก่ตักกะยอที่เขามัดไม้มัด
กำลังติดภารกิจ
อร่อยตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้ายเลยนะครับนี่
มือให้นะครับก็ หลายอย่างฮะวาเลนไทน์ผ่านมาด้วยแล้วก็ขอให้
ใครอยากชิมก็มาชิมได้ที่นี่นะครับที่
กลับ สู่ภูมิลำเนาได้สวัสดิภาพทุกอย่างขอให้โชคดีทุกคน
โครงการหลวงขุนวางอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราพามาชิมอีกอย่างหนึ่งครับที่เห็นนี่นะครับคือถั่วลันเตานะครับผม แต่จะบอกว่ากินสดๆได้เลยนะครับ
ตามด้วยผลไม้
อร่อยจริงๆนะครับ
เหล้าในผลไม้ฟุตลิเคียว
อันนี้เป็นอะไรนะครับชื่อว่าอะไรนะครับ
เหล้าในผลไม้ฟุตลิเคียว
เรามาชิมกันอีกแล้วนะครับผมทริปนี้เนี่ยชิมกันให้สุดๆไปเลย ต้องดมก่อนต้องดมก่อนดมก่อนนะครับเพื่อลิ้มรสทุกอย่างนะครับเราต้องให้สัมผัสทุกอย่างเราต้องดม หอมกรุ่นจริงๆครับ จิบทีละนิดครับจิบทีละนิดเพื่อให้ค่อยๆซึมซาบเข้าไปในลิ้นแล้วก็ลงไปสู่กระแสเลือดของเรานะครับ สุดยอดจริงๆครับเด็ดจริงๆเลยนะครับอันนี้เป็นมะเขือเทศใช่ไหมครับแต่ว่ากันว่าเหมือนมะเขือเทศโครงการหลวงนะครับกัดได้เลยจริงเหรอครับ
มะเขือเทศ กัดได้เลยทานได้เลย
ไม่ทราบว่าล้างหรือยังแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าที่นี่นะครับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยปลอดสารพิษนะครับสามารถรับประทานได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผม เนี่ยฮะ
อร่อยจริงครับ ของที่นี่สดและอร่อยมากๆนะครับ อยากให้ทุกท่านลองมาชิมกันเลยนะครับ ที่โครงการหลวงขุนวางอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
สิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ เธอ อาจจะลืมสังเกต มี